อ่ะค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่วาดอีกหนึ่งคลิปนะที่เห็นตั้งอยู่ข้างหน้านี่คือซาลาเปาเนาะ วันนี้พี่วาดมา อ่าเรียนรู้การทำซาลาเปาเนาะเบเกอรี่อะไรหลายๆอย่าง แต่วันนี้เริ่มต้นจากการทำซาลาเปาก่อน อันนี้คือซาลาเปาที่ออกมาไม่ดีนะ คือ อ่าแก๊สหมด แก๊สมันหมดก่อนก็เลยทำให้ซาลาเปาไม่ได้รูปทรง ก็เสีย ก็เลยต้อง แกะเอาไส้ไว้ นี่ค่ะ เอาไส้ไว้ค่ะ ส่วนแป้งนี้ก็ต้องทิ้ง <laughs> อ่า อันนี้เราก็จะได้รู้เทคนิคของ ของ ของการทำซาลาเปาว่า อ่า อ่า เราควรต้องใช้ไฟต่อเนื่องกันแบบไหน เนาะ อันนี้ก็คือหนึ่ง อีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิตของพี่วาดเนาะ ที่ได้มาเรียนรู้การทำเบเกอรี่ แล้วก็ อืม เป็นงานใหม่ด้วยค่ะ เป็นงานใหม่ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านพี่วาดนี่แหละ เออ ก็เลย เออ มา ทำงานไปด้วย แล้วก็ ก็ดูแลแม่ไปด้วย แม่ก็ให้คุณสามีดูเนาะ อันนี้ก็ งานมันไม่ได้ไกลจากบ้านไง มันใกล้ๆบ้านนี้เดินไปมาได้ สักนิดเดียวก็คือ อืม เป็นญาติๆกับรีสอร์ทที่พี่วาดทำงานนี่แหละ คืออยู่ด้านหน้ารีสอร์ทเลย อืม อยู่ด้านหน้ารีสอร์ทที่พี่วาดเคยทำงานอะ มาเดิมทีทำอยู่รีสอร์ทเป็นแม่ครัว เอ่อ เป็นเชฟทำอาหารไทย แต่มาวันนี้ มาทำเบเกอรี่ <laughs> มันได้ประสบการณ์แล้วมันได้ความรู้ติดตัวเรา อืม ก็ต่อไปก็จะเป็นทั้งอาหารไทยและเบเกอรี่ จะได้มีวิชาติดตัวเราไปเพื่อ เพื่อวันข้างหน้าเนาะ เพื่อวันข้างหน้าเราอาจจะทำซาลาเปาขายก็ได้ อืม ใครจะรู้อนาคต แต่ตอนนี้ก็คือหาอะไรทำไปก่อน อะไรที่ได้เงินเอาหมดละค่ะ ตอนนี้เพราะว่า มีอีกหนึ่งชีวิตที่นอนรออยู่ <laughs> ก็ ขอบคุณทุกคนเนาะ มาอัปเดตชีวิตให้ทุกคนได้ดูว่า วันนี้ได้มา ทำงานค่ะ ทำงานอยู่ที่ หน้ารีสอร์ท หน้ารีสอร์ทที่พี่วาดเคยทำ ก็เป็นหุ้นส่วนเป็นเจ้าของเดียวกันกับ เป็นพี่น้องกันกับ กับเจ้าของรีสอร์ทที่พี่วาดเคยทำเป็นเชฟอยู่ วันนี้ก็เลยได้มาอยู่ ในส่วนของเบเกอรี่ ในส่วนของเบเกอรี่วันนี้ก็เลยหัดทำซาลาเปาก่อน ซึ่งอันนี้ก็คือซาลาเปามันใช้ไม่ได้นะ คือแป้งมันไม่ต่อ เอ้ยไม่ใช่แป้งมันไม่ต่อเนื่อง ไฟมันไม่ต่อเนื่องกัน แก๊สมันหมดกลางคัน ก็ไม่ได้เป็นความผิดพลาดของพี่วาดเนาะ เป็นความผิดพลาดของผู้สอน <laughs> ผู้สอนเขาคำนวณผิด ไม่ได้คำนวณผิดอะไร คือแก๊สมันหมดแล้วก็ เอ่อ โทรสั่งแล้วเขาเอามาส่งช้า อืม มันก็เลยออกมาเป็น เนี่ย รูปทรงที่ไม่สวย รูปทรงที่ไม่สวย มันไม่ตั้งฟู มันไม่อยู่ทรง ก็เลยต้องแกะ แกะเอาตัวแป้งออก ตัวแป้งออก ส่วนอันนี้น่าจะ อันนี้ก็คือยังใช้ได้อยู่ ขอบคุณนะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับพี่วัดเนาะ ช่วย อ่า เป็นกำลัง <laughs> พูดพูดไม่ค่อยถูก เป็นกำลังใจให้กับพี่วาด แล้วก็คอย support ในเรื่องต่างๆให้กับครอบครัวพี่วาดเนาะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ดูแลและอุปการะคุณกันมาตลอด ก็ฝากอีกหนึ่งคลิปให้กับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพี่วาด บ๊ายบายค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ พี่วาดจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะในการทำงาน เพราะว่าต่อไปพี่วาดจะขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้คนเดียว คนเดียวในการทำงาน ตอนนี้ก็คือเรามาเรียนรู้เบื้องต้น อะไรอยู่ตรงไหน อะไรทำยังไง เพราะต่อไปก็คือต้องค่อยๆลงมือทำเอง ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ